สวัสดีค่ะเซียนเตี้ยมื้อนี้ผู้ใดคืออยู่เทิงภูเทิงผา
สวัสดีครับผม แม่สวย แต่ก่อนเนี่ย
บ่
เลาให้เข้าสามตัว
บอกแม่นขนาด
บอกแม่นถือว่าเราบ่ได้มาหาเราปีหนึ่งแล้วพี่น้อง ปีหนึ่งเราบ่ได้มาหาเราก่อนหน้านั้นเราให้มาสามตัวเนี่ยสองตัวเนี่ย แม่สวยเนี่ย
อยู่เทิงหนีขึ้นมาดีเทิงภูเลยแม่นบ่บอกแม่นหลาย
แม่น หนีขึ้นมาอยู่เทิงภูเลย
ป๊าดยินข่าวว่า ขาดแคลนทุกอย่างเลยตอนนี้
เราขาดแคลนทุกอย่างเลย
เลี้ยงหลานพร้อมบ่ค่ะ
แม่นเลี้ยงหลานพร้อม
เพิ่นมีข้าวมีน้ำกินบ่ล่ะ
เพิ่นหากินของป่าของหยัง
โอ้ยถืกพ่อมาซอยเหลือเพิ่นอยู่เดะเนาะ
ครับ แต่ว่า แม่น
เซียนเตี้ยสิพาเขาไปแม่นบ่ค่ะ
บาง ครับ บางเทื่อก็เอาน้ำเอาหยังมาให้เพิ่น
โอ
เพิ่น
้
หลานหลาย
เด็กน้อยก็มี
เด็กน้อยก็มี
เอาไปชมนำกันกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ
ครับเดี๋ยว
เด็กน้อยก็มีว่าซั่น
ไปเบิ่ง หม้องเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใด <laughs> แต่ว่าเพิ่นให้เลขแม่นเด้
จ้าได้นำเขาไปในป่าเลย แม่นบ่ค่ะ
แม่นอีหลีนี่
พาไปนำกันพี่น้อง มีหลานอีกหลายคนที่เพิ่นต้องดูแลเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปู่ฤาษีค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเป็นครั้งแรกนะครับ
ป๊า
ครับ
อืม
ดอยู่จังไดอยู่เทิงภูเนาะ
ป้าหนีเข้าป่าเลยเหรอ
เป็นหมู่กัน
อืม
โอ้เป็นเพื่อนกับอาจารย์โอ
ว่า
เป็นเพื่อนกัน
ครับ
บ่ได้มาโดนแล้ว
เออ
เอาอาจารย์ข้างหลังน่ะแม่นหยังน่ะ
คืออะไรครับเนี่ย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เอ้าห้องน้ำ
ไว้นี่
สร้างบ่ทันแล้วแม่นบ่ค่ะ
ไว้หนี ไว้หนีเพิ่นอยากอาย
โอ
โอ้
คือยังสร้างไม่แล้วนะ
้
เออ
FC นะ
ใครจะร่วมสร้างก็คือมาช่วยได้เนาะ
เราต้องไปมุมนั้นเออ เออเออ
อันนี้ปู่ฤาษีนะ FC นะ
เออเออเออ
มาบำเพ็ญอยู่นี่หลายปีแล้วบ่ค่ะ
แม่น
ตายแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่โควิดครั้งแรก มาอยู่แจมป่าแจมดงเพิ่นก็เลยบ่อยากหนีไปทางใด
ครับ
เป็นอยู่นี่
มาได้หม้องดีแล้วก็เลย
ได้มองดี
ก็ คือว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่เขาเนาะ
ของ
ที่เขาใช่ไหมฮะ
เขาของเขาของเขาของเขา
เออเออใช่ใช่
ก็
อืม
ฤาษีบอกว่า
มาอาศัย อยู่
ใช่ฤาษีก็อยากจะได้แปลงข้างๆกัน
แม่นเราอยากได้
ใช่ไหมฮะ
โอ้บ่แม่นที่
แม่น
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
เจ้าของมาอาศัยเพิ่นอยู่
มา
อุทยานอยู่
โอ
โอ้
ก็ไม่
ธรณีเมื่อใด้ก็ได้
อืม
ก็เลยอยากมีที่เป็นของเจ้าของ
ครับผม
อยากบ่นี่
ครับ
อยากแล้วเนาะ
หัว
โอ้ย
ลืมแล้วเด้อยากจนลืมแล้ว
เออ
ตรงไหนครับฤาษีครับ
เอาสามตัวแล้วเนาะงวดนี้เนาะ
อืม ต้องฝากกันไปนี่นะแต่ว่าจักเพิ่นก็จักสิขายว่าขายแล้วเนาะมันดนเนาะมัน2
โอ้
ปี3 ปีเลย
โอ
อืมมัน2 ปี
้
3 ปี
ขายคือเก่าแล้วล่ะ
แต่ว่า คนที่ขอแนวทางขอเลขนี่คือแม่สวยใช่ไหม
แม่น
อืม ครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมาเป็นครั้งแรกนะ
นี่ คือปู่นี่สิบ่ฝันบ่หยังเลยบ่ค่ะ
ครับ
อืมบ่
คือ จนได้หนีเข้าป่าแล้วไหม
อืม
แม่นหลาย
เพิ่นซื้อเอา
แม่นหลาย
แม่นเพิ่นซื้อเอา
อื
ครับ
แม่นแฮง
ม
อืม คือวันนี้ก็ได้มานะครับอยู่ในป่าในเขาเลยเนาะฤาษีเนาะ
เพิ่นซื้อเอา ให้
ครับ
ปู่ฤาษี
ครับ
คือแม่สวยสิเป็นผู้ซื้อเอาแนวทางให้ FC มีโชคมีลาภก็ร่วม ถวายที่เนาะให้เพิ่นได้มีหม่องอยู่
ครับผม
เมืองบางบดเพิ่นดังคักเด้ตะกี้
เป็น
เมืองบางบดเลยบ่ค่ะ
เมืองบางบทเหรอฮะ
แม่นเมืองบางบดเมืองลับแลเด้
อืม
เขาเจ้าย่างมาเป็นหมู่บ้านพู้นแหล้ว
เหรอครับ
ครับคือบ่เว้าให้เพิ่นฟังแหน่ก็สิข้อยเว้า
เออเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เป็นจั่งใดค่ะ
ผู้เดียว
คือว่าเมืองบางบด
เอ้า เมืองบางบด
เออเว้าให้เขาเจ้าฟัง
อืม
คนตาฟางก็บ่รู้จักก็บ่เห็นเดะล่ะว่าเมืองใดเป็นเมืองใด
เออเว้าให้เขาเจ้าฟังแหน่เขาอยากยินอยาก
คือ
อืม
ฟังแหม
ความหมายว่ามาอยู่นี่มันก็เป็นแบบที่ว่าสถานที่เร้นลับที่ซึ่งทั้งที่เราเห็นตัวหรือบ่เห็นตัวตน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เราก็มา ณ สถานที่นี้เราก็มาไหว้พระสวดมนต์ธรรมดา แต่ว่าผู้สื่อและสัมผัสก็แม่นแม่สวยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีแม่หยังล่ะเหรอ แม่หยังน้อจันหอม แม่จันหอมอยู่เพิ่นอยู่ฝั่งพุ่นเพิ่นก็ข้ามมาหา
เออ เออ
อืม
ได้ยินเสียงฤาษีไหว้พระสวดมนต์
ใส่เบิ่งอันเอาอันมาวางให้ FC เบิ่งนำแหน่นี่แหมนี่
โอ้โห
โอ้
โอ้ยหลุดออกหลายเด้อนี่หลุดออกหลายเด้อนี่
เออ
โอ
หลุดออกจนว่าได้มัดไว้เนี่ย
้
อืม
คือเป็นเกลียวจั่งซี้ค่ะ
ครับ
แต่พี่กับพี่แล้วคันบ่หลุดออก
เว้าฟังแหน่
ก็บ่รู้แหละครับ
เป็นเองบ่ค่ะ
เป็นเองครับ
เขาเรียกว่าผมอะไรนะอย่างนี้ ก้าวยานี
เก้าหยังก็เก้ายะเก้าหยังก็เก้ายะเก้าหยัง
เก้ายานี
เก้านั่นเนาะซั่น
โอ
เฮาบ่จักเด้
้
แม่น
อืม เป็นเองบ่ค่ะ
ถ้าบ่หลุดออกเนี่ยโอ้ยพี่เด้อเนาะฤาษีโอเนาะ
แม่นแม่นถ้าแม่นฤาษีโอก็ว่าผมบ่ซักแหล้ว
โอ้
อืม หลุดออกเองแม่นบ่
หลุดออกมันหลุดออกให้สายบุญเขาเจ้าผู้เขามา
อืม
อืม
อื
ครับ
ม
แต่ว่าวันนี้เราจะ
ค่ะ ให้ปู่พาไป
ไปหาแม่สวยใช่ไหมครับ
ค่ะ ปู่พาไปค่ะบัดนี้อยู่หม้อง
ไปถามแม่สวย
ครับแม่สวยอยู่ตรงไหนครับผม
ใดเนาะ
แม่สวยอยู่อย่ามันตำตา อันนี้ผู้ใดปั้นนี่
ฤาษีมันบ่มีคนสูงปานนั้นนะ
เราก็ปั้นพร้อมเด้
<laughs> มีแต่ฤาษีโอสูงกว่าหมู่
เราปั้นอันนี้พร้อม
เอ้า ฤาษีปั้น
ครับ
เราเป็นช่างปั้นเด้
โอ้ปั้นอะไรได้บ้างครับผม
ปั้นได้ทุกอย่างแหละครับ แต่เดี๋ยวนี้มันหมดมวยแล้วล่ะมาพ้อกันบัดแก่แล้วแต่เฮา
โอ้แต่ถ้าเกิดมีคนไปอยากให้ไปปั้นพญานาคปั้นพระอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
เออ ปั้นบ่
ปั้นไหมฮะ
ก็อยากเซาแหน่แล้วล่ะ
โอ
อยากเศร้าเราขี้ข้านแล้ว
้
อ๋อบ่ต้องปั้นนะโทรศัพท์มา
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ครั้งแรกได้เจอกัน ยินข่าวว่าแม่ซื้อเอาแนวทางแม่นๆให้ได้แม่นบ่ค่ะ
จ้า
ซื้อแบบใดคะแม่
คือเวลาแม่ขึ้นไปเอาเทิงหมดเด้เทิงปู่แล้วคำลาขึ้นไปก็ไป
อืม
ไหว้พระสวดมนต์ทำปกติแล้วแต่ว่าแม่ก็หลังจากไหว้พระแล้วแม่ก็นั่งสมาธิ
ครับ
นั่งสมาธิ
อืม
สมาธิวันนี้บางครั้งแม่ก็ไปมันก็มาบอกผ่านหูบางครั้งแม่ไปมันก็ให้เราเห็นเลยเห็นเป็นตัวเลขจ้ะแม่ก็เขียน
อืม งวดนี้ไปแล้วบ่แม่
เอาวันที่มื้อเช้าแม่รู้จักว่าสิมีลูกสายบุญมาแม่ก็เลยขึ้นไปทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปทำความสะอาดวันนี้ แม่บ่ทันไหว้พระเด้แม่ทำความสะอาดไปเด้เพิ่นมาบอกเลยบอกผ่านหูจั่งซี้ล่ะแม่ได้ยิน
โอ้ ได้มาแล้ว
บอกผ่านหูบอก
โตใดล่ะแม่
957
957
957 957 เดี๋ยวนี้แม่ก็เขียนไว้ในเทิงหั่นล่ะ
957
ตัวเดียวได้บ่แม่
เขียนไว้เทิงตัวเดียว 957
เขียนให้นะ 957 แม่สวย
แม่ขึ้นไปขอปู่คำหล้าบ่ครับ
ก็แม่ว่าท่านว่าขึ้นไปขอเลย แม่ขึ้นไปทำความสะอาด หรือว่า
ทำความสะอาด
สายบุญเฮาสิมาขึ้นไปนำกันซี้นะ
ครับ
เออ แม่ก็เลย
ไปทำความสะอาดไปถ่า
แม่น ทำความสะอาดไปถ่า เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
โอ้ แต่พอดีครับ
คันเพิ่นมาซิมนี่แม่นตลอดได้บ่แม่
นั่งเจ้าแห้ง
อ้าว
อยู่ในถ้ำเลยเหรอครับคุณแม่
เป็นภูจ้ะ เป็นภูพระลานหินเด้
โอ้
โขดหิน
พระลานโขดหิน
ครับ
ตัวเดียวนี่บ่จ้างวดนี้
วันนี้แม่เพิ่งได้นี่
เพิ่นให้ชุดเดียวตลอดมาแม่
ชุดเดียวตลอด ชุดนี้ เพราะว่าของเพิ่นเนี่ยมันสิเป็นนั่นเลขหวยรัฐบาล
จ้ะ
มันเป็นลาวเลขนั่นล่ะ
เพิ่นสิกระซิบหูได้บ่ค่ะ
แม่นไปทำความสะอาดไปกระซิบหูเลยนั่นล่ะ
ตัวใดก็ค่ะเพิ่นซิมใส่
957
957 สองตัวจับเล่นเอา
สองตัวกลับเล่นเอา
กระซิบใส่หูเลย
กระซิบใส่หู
มาทุกครั้งก็กระซิบใส่หูแบบนี้
เป็นบางครั้ง บางครั้งแม่ไปทำความสะอาดเนี่ยเพิ่นก็บอกผ่านหูไปเลย บางครั้งแม่ ถ้าแม่นั่งสมาธิเพิ่นสิเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาเลย
ส่วนมากสิเข้าสามหรือสองค่ะแม่
ว่าแต่ก่อนก็เข้าสอง เข้าสาม เข้าสามอยู่งวดหนึ่ง มาเข้าสามนี่ล่ะ
ตัดสองตัวนำเนาะ
ปู่ฤาษีโอมา ก็เข้าสาม แล้วก็เป็นสอง
กลับหัวให้เพิ่นนำแม่เจ้ 657
คือได้ข่าวว่าแต่สมัยก่อนนี่เข้าตลอด
โอ้ย เลย เข้าตลอดเด้ เข้าคู่กันกับอันน้ำหนึ่งอะล่ะ แม่ยังบ่ซื้อเลข ผู้นี้บ่เล่นเลขเด้ น้ำหนึ่งดังสามตัว แม่ก็เข้ากันตรงเป๊ะๆ แม่ยังบ่ซื้อเลข
ครับ
แม่บ่บอกไผ แล้วก็บ่มีอัน บ่มีช่อง
มาถ่าย
แม่เด้ บ่มีมาถ่ายจังซี่เด้ นั่นล่ะ
ก็คือเข้าบ่อย
เข้า แม่บ่ซื้อ
โอ้
แล้วก็แม่ก็บ่บอกไผซี้นะ
ครับ
แต่รุ่นสองเฒ่าเวลารุ่น เอาฟังมันสิออกตัวนี้บ่ ออกสามตัวคือกัน แต่แม่บ่บอกไผ
ครับ แม่นจนย้ายเข้าป่าเลยใช่ไหมแม่
<laughs> จะมาอยู่จั่งซี้ล่ะ มื้อนี้ต่อมาก็เลยมีอันปู่ฤาษี ปู่มาพ้อ
ครับ
เออ เพิ่นมาพ้อ อยู่สองเฒ่าซี้ เพิ่นมากับแม่บ้านเพิ่นนี่ล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ ก็เลยว่า ก็เลยพาขึ้นไปนั่นล่ะ ก็เลยลืมมาแต่พุ้นล่ะ ล่ะ ปีนั้นน่ะ
แม่ยกไว้ให้ลูก
ล่ะ
ยกขึ้นมาให้ลูกเบิ่งเลยค่ะ
เขียนเบอร์นะครับผม
แม่ยังเนาะ หามเกี่ยวลงมา
โอเคครับ มีโอกาสได้ขึ้นไปบนภูเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า สาธุจ้า
ค่ะ แม่เข้าทรงบอกนำแม่นบ่ค่ะ
ฮะ
ส่วนมากอะเข้าทรงบอกพร้อม
บ่ แม่บ่ได้เข้าทรงเด้
แม่ซื้อเอา
ซื้อเอา แม่บ่ได้เข้าทรง แม่บ่ได้เข้าทรง
ส่วนแม่
957 657 ตัดเล่นเอานะคะ
แม่จะนั่งสมาธิเอาบ่
นั่งสมาธิเอา
ครับผม
ชื่อปู่หยังอะแม่
ปู่คำหล้าตาทิพย์ เนี่ยแม่ปีนี้ออกพรรษาแม่เพิ่งจะขึ้นไปมื้อเช้านี่
โอ้ เพิ่งขึ้นไปมื้อเช้านี่
ขึ้นไป
ขึ้นไปก็ตอนที่ไปทำความสะอาดทางไว้ถ่าแล้วเนาะ ว่าฤาษีสิมาหาเนาะ
นี่ล่ะแม่ก็เลยได้ตัวนี้ล่ะ